ตอนนี้นะครับผมช่อง Krunan Channel นะครับซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมได้นำเอาหนังสือ Smile นะครับ มาสอนให้แล้วนะครับผมลงในช่องนะครับตั้งแต่ชั้นป .หนึ่ง จนถึงชั้นป .หก เลยนะครับและก็ชั้นละสองเล่มนะครับผมก็คือเล่มที่เป็น Students Book นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น Work Book นะครับคือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามไปดูได้เลยนะครับผมคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับผมครับผมหนังสือ Flash On English นะครับม .สี่ Adverb of frequency นะครับเมื่อกี้ก็เรียนไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่มาอยู่ในหน้านี้ก็เรียนเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือคำขยายกริยานะครับบ่งบอกความถี่ adverb แปลว่าคำขยายกริยานะครับ frequency นะครับก็คือคำบอกความถี่ มาแปลกันก่อนนะครับนะ we พวกเรา use ใช้ adverb of frequency นะครับคำขยายกริยาบอกความถี่ to say เพื่อที่จะบอกว่า how often an action is carried or act is carried out นะครับ ว่าการกระทำนะครับนะ action การกระทำเหล่านั้น how often นะครับทำบ่อยแค่ไหนหรือ as is carried out นะครับดำเนินการอย่างไรนะครับ ดำเนินการบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะครับนะคำว่าอย่างไร in general นะครับโดยทั่วๆไปแล้ว they go after they ในที่นี้ก็คือคำ adverb of frequency นะครับจะ go after ก็คือจะตามหลังนะครับนะคำว่า go after ใช้ตามหลังประธานนะครับนะ subject and before the majority of verb และก็จะวางไว้ก่อน majority of verb ก็คือคำกริยาแท้นะครับ เช่นประโยคว่า he always arrive early he นะครับเป็นประธาน always ก็จะวางไว้หลังประธาน arrive นะครับเป็น majority verb นะครับเป็นคำกริยาแท้ always ก็จะวางไว้ before นะครับวางไว้ก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูหมายเหตุเลยนะครับนักเรียนอย่าไปจำว่าวางไว้หลังประธานนะครับอันนี้คุณครูแปลตามหนังสือนะครับหนังสือก็บอกว่าบอกมาว่าบางครั้งเท่านั้นนะครับผมนะวางไว้หลังประธานนะครับนักเรียนอย่าไปจำตายตัวว่าวางหลังประธานแต่ให้จำตายตัวได้เลยนะนะครับว่าวางไว้หน้าคำกริยาครับ นะ เพราะบางทีนะครับหลังประธานอาจจะมี verb to be มา ก็มีนะครับมี modal verb มาด้วยก็มีนะครับ ดังนั้น adverb of frequency จะวางติดประธานทีเดียว ไม่ถูกไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับนะบางประโยคเท่านั้นนะครับนี่หมายเหตุเลยนะครับ ไม่ใช่หนังสือเขาสอนมาไม่ถูกนะครับเราก็สอนมาถูกแต่ว่าเขาไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับว่าไม่ใช่ทุกประโยคนะครับ วันนี้คุณครูเสริมเพิ่มเติมให้นะครับนะ ต่อไปครับ we use adverb of frequency นะครับ เราใช้คำขยายกริยาบอกความถี่นะครับ after the verb to be หลัง verb to be อันนี้ก็ถูกต้องนะครับนะกรณีที่หนึ่งวางไว้หน้าคำกริยาแท้สองวางไว้หลัง verb to be นะครับนะจำไว้เลยนะครับ ตรงนี้เน้นเลยนะครับ เช่นประโยคว่า they are usually busy นะครับ are เป็น verb to be นะครับ แล้วก็ usually เป็น adverb of frequency นะครับ วางไว้หลัง verb to be นะครับผม Sometimes can be used at the beginning or at the end of sentence บางครั้งนั้นเราสามารถที่จะใช้นำหน้าประโยคหรือต่อท้ายประโยคก็มีนะครับ The specific now uh, the specific how many times an action is repeated we use expression like บางครั้งนะครับในการระบุว่าเรากระทำเหตุการณ์เหล่านั้น หรือกระทำเหตุการณ์เหล่านั้นซ้ำๆบ่อยแค่ไหนนะครับนะ how อย่างไรนะครับ how many ตัวทีครับ how many times ด้วยไหมนะครับคุณครูก็แปลไม่หมด บ่อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับ เราบางทีนะครับไม่ได้ใช้คำว่า usually ไม่ได้ใช้ว่า sometimes แต่เราใช้คำว่า every day ใช้ว่า every week every month ทำบ่อยแค่ไหนทำทุกวันทำทุกอาทิตย์ทำทุกเดือนเป็นต้น เราอาจจะใช้คำเหล่านี้นะครับ หรือ once a day once a week twice a day twice a week ครับ once a day แปลว่าวันละครั้ง twice a day แปลว่าวันละสองครั้ง twice a week แปลว่าอาทิตย์ละสองครั้ง twice a month แปลว่าเดือนละสองครั้ง once a month แปลว่าเดือนละครั้ง but แต่ว่า three times a day a month a year อ่าหรือนะครับตรงนี้ไม่ใช่แต่ but แปลว่าหรือก็ได้นะครับ หรือ three times a day วันละสามครั้งนะครับ three times a month อ่าเดือนละสามครั้งหรือ three times a year นะครับ เดือนอ่าปีละสามครั้ง This expression นะครับคำแสดงดังกล่าวเหล่านี้นะครับ usually go at the end of the sentence ส่วนมากแล้วจะวางไว้หลังประโยคนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ the end แปลว่าตอนจบก็คือวางวางวางไว้ท้ายประโยค เช่นประโยคว่า he plays tennis every Thursday เขาเล่นเทนนิสทุกๆวันพฤหัสบดี ตัวทึบก็คือคำว่า every Thursday นะครับ วางไว้ the end of the sentence นะครับ หลังประโยค To ask question about frequency we use how often นะครับ ในการถามว่าบ่อยแค่ไหนนั้นนะครับ เราไม่ใช้ how always how usually นะครับ ให้เราใช้ how often อย่างเดียวนะครับนะ ซึ่งแปลเป็นไทยแปลว่าบ่อยแค่ไหน เช่นประโยคว่า how often does she play golf แปลว่าหล่อนเล่นกอล์ฟบ่อยแค่ไหนนะครับ เป็นต้น โอเคนะครับ คุณครูจะแปลให้รอบเดียวนะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะหยุดคลิปเพื่อย้อนหลังฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจ หลังจากที่คุณครูไลฟ์สดจบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็บอกว่า put the adverb นะครับ in correct position ก็คือให้นำคำ adverb of frequency นะครับ ไปวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ position แปลว่าตำแหน่ง correct แปลว่าถูกต้อง นั่นก็คือนะครับ แบ่งตามเปอร์เซ็นต์นะครับนะศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ให้วาง never ไว้เป็นอันดับแรกนะครับ คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ ก็คือ hardly ever นะครับ ซึ่งแปลว่าแทบจะไม่แทบจะแทบแทบจะเฉยๆนะครับตัวทีนะครับไม่ได้แปลว่าแทบจะไม่ hardly ever แปลว่าแทบจะ sometimes แปลว่าบางครั้ง often นะครับ แปลว่าบ่อยๆแปลว่ามักจะนะครับนะ often กับ usually เนี่ยแปลสลับกันก็ได้นะครับ บางคน often แปลว่าบ่อยๆ บางคนแปลว่ามักจะ usually บางคนแปลว่ามักจะ บางคนแปลว่าบ่อยๆ ดังนั้นถ้าเราดูตามเปอร์เซ็นต์นะครับนะ usually คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภาษาไทยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราน่าจะแปล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่ามักจะ แล้วไปแปล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่าบ่อยๆ นะครับนะ ในความคิดเห็นของคุณครู sometimes ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ hardly ever นะครับ แทบจะก็ใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ never ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ always นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ always โอเค ต่อไปก็บอกว่า put an arrow ให้ใส่ลูกศรลงไปนะครับนะ where ในสถานที่ซึ่งนะครับ อย่าไปแปลว่าที่ไหนนะครับ the adverb ก็คือคำขยายกริยา go ก็คือคำขยายกริยาคำขยายกริยาวางไว้ตรงไหนนะครับนะก็ให้ใส่ลูกศรแทนลงไปคำว่า go ในที่นี่ไม่ได้แปลว่าไปนะครับนะให้ใส่ลูกศรแทนลงไปในคำขยายกริยาเหล่านั้นนะครับ In the sentence นะครับในประโยคต่อไปนี้นะครับนะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับขอให้คำว่า usually มานะครับนะ ดังนั้นเราก็เอาลูกศรมาวางไว้หน้าคำกริยานะครับนะเหมือนที่คุณครูพี่นันสอนไปเมื่อกี้นะครับ อย่าไปจำว่าวางไว้หลังประธานนะครับ นี่นะครับ เอาลูกศรมาวางไว้หน้าคำกริยา เพราะ go เป็นคำกริยา นะครับ ถึงเราจะแปลไม่ค่อยออกนะครับนะ แต่ถ้าเราจำหลักการวาง adverb of frequency ว่า หนึ่ง วางไว้หน้าคำกริยาแท้นะครับนะ สอง วางไว้หลัง verb to be นะครับ ดังนั้นข้อแรกก็ทำตัวอย่างมาให้เอา usually มาวางตรงนี้ก็จะกลายเป็น I usually go to school on foot นะครับ on foot เนี่ยไม่ได้แปลว่าบนเท้านะครับนะ on foot แปลว่าเดินเท้านะครับ ด้วยการเดินไปนะครับ ฉันไปโรงเรียนโรงเรียนด้วยการเดินนะครับ แปลว่าอย่างนั้น usually ก็แปลว่าบ่อยๆ ฉันเดินไปโรงเรียนบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยได้นั่งรถความหมายอย่างนั้นนะครับ หรือปั่นจักรยาน ต่อไปข้อที่สองนะครับนะ every day every day นะครับนะให้วางไว้หลังประโยคนะครับ ก็เป็น I take the bus every day ฉันโดยสารรถบัสนะครับคำว่า take ในที่นี้แปลว่าโดยสารนะครับนะไม่ได้แปลว่าโดยสาร แต่ take the bus เนี่ยแปลว่าโดยสารอ่าอย่าไปอย่าไปจำว่า take แปลว่าโดยสารรถไม่ได้นะครับนะแต่ถ้า take the bus แปลว่าโดยสารรถบัสหรือขึ้นรถบัสนะครับ She goes swimming นะครับ sometime sometime ตรงนี้วางไว้สองที่เหมือนที่บอกนะครับ ก็คือหน้ากริยาแท้และหลัง verb to be ดังนั้นประโยคนี้ไม่มี verb to be มีแต่กริยาแท้คือคำว่า go ดังนั้นก็วาง sometimes ไว้หน้า go ก็เป็น she sometimes go swimming นะครับ นักเรียนวางถูกนะครับนะตามที่คุณครูอธิบายให้ฟังข้อสี่ holidays are expensive นะครับ ก็ใช้คำ often ก็วางหน้ากริยาแท้และวางหลัง verb to be ประโยคนี้มี verb to be อยู่ ก็วางหลัง verb to be ได้เลย ก็เป็น holidays are often expensive แปลว่านะครับวันเที่ยว holiday นั้นส่วนมากจะเสียค่าใช้จ่ายแพงนะครับ ข้อที่ห้าครับ my parents นะครับ every day every year วางไว้หลังประโยคเลยนะครับ My parents go to the same hotel แม่ของฉันนะครับพ่อแม่ของฉันมักจะไปพักที่โรงแรมเดิมนะครับ every year ทุกปี In the evening นะครับ วางไว้หลังประโยค always นะครับ วางไว้หลัง verb to be และวางไว้หน้าคำกริยา ในประโยคนี้ไม่มี verb to be มีคำกริยา ก็จะเป็น we always watch T V in the evening นะครับ วางไว้ท้ายประโยค เข้าใจนะครับ ประโยคสุดท้ายเขียนว่า we always watch T V in the evening จบนะครับ มาหมายเหตุนะครับเขาบอกว่า we use the following verbs to express taste and preference นะครับนั่นก็คือ we ว่าเรา use แปลว่าใช้นะครับ the following the following verbs แปลว่าคำกริยาต่อไปนี้นะครับ to เพื่อที่จะ express แสดงถึง taste ถึงรสชาติความชอบนะครับ อ่า taste แปลว่ารสชาตินะครับ and preference นะครับความชอบ ก็คือคำว่า like นะครับแปลว่าชอบ love แปลว่ารักแปลว่าชอบ enjoy แปลว่าสนุกสนาน prefer แปลว่าชอบมากกว่า don't mind แปลว่าไม่รังเกียจ hate แปลว่ารังเกียจ รังเกียจก็คือความชอบและไม่ชอบนั่นเองนะครับนะ can't stand แปลว่าไม่สามารถทนนะครับนะ อย่าไปแปลว่าไม่สามารถยืนนะครับ ไม่สามารถทน หรือไม่สามารถอดทนนะครับ They are usually followed by a verb in the ing. They ในที่นี้ก็คือคำเหล่านี้นะครับนะ พวกมันคำเหล่านี้ are usually นะครับ เห็นไหมครับ usually วางไว้หลัง verb to be are follow นะครับ เป็น passive voice นะครับ verb to be ตามด้วยกริยาช่องสามแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่า พวกมันจะถูกตามนะครับนะ are follow แปลถูกตาม แต่ภาษาไทย เราก็แปลว่ามันจะตามหลังมาด้วยคำกริยา ing เสมอเลยนะครับนะ หมายความว่าคำเหล่านี้ตามมาด้วยคำกริยา ing นั่นเองนะครับ แปลให้สั้นๆนะครับ หรือไม่ก็ตามมาด้วยคำนามนะครับ เช่นประโยคว่า I like เห็นไหมครับ like เป็นคำเหล่านี้ ก็ตามด้วยคำ ing กริยาเติม ing ก็คือ going และคำกริยาเติม ing นะครับ สอนเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า gerund นะครับคำกริยาที่เติม ing นะครับ โดยที่ไม่มี verb to be นะ เขาเรียกว่า gerund นะครับ G E R U N D นะครับ gerund แปลเป็นไทยนะครับ แปลว่าอาการนาม เวลาแปลนะครับคำกริยานะครับ go แปลว่าไป เมื่อใส่ ing เข้าไปให้แปลว่าการไปนะครับสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมให้นะครับ ให้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับนะครับนะ I like going นะครับ I like going นะครับ I love going I enjoy going I prefer going I don't mind going ได้หมดนะครับนะ on holiday หรือนะครับนะ ถ้าไม่ใช้คำว่า going นะครับ เราใช้ I like ก็ได้นั่นแหละนะครับ แต่ต้องมี to คั่นนะครับนะ I like to go ก็ได้นะครับนะ I hate math นะครับ ฉันรังเกียจวิชาคณิตศาสตร์ นี่คือคำนามนะครับ หรือไม่ก็ตามมาด้วยคำนามเลยนะครับนะ เป็นต้นไปต่อนะครับ ทีนี้มาดู object pronoun นะครับ object pronoun แปลว่าคำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรมนะครับ คำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรมก็คือ I ทำหน้าที่ประธานนะครับ you he she it นะครับ we you they ทำหน้าที่ประธานข้างบนนี่ทำหน้าที่ประธานนะครับนะ ส่วนข้างล่างทำหน้าที่กรรม นั่นก็คือ I เป็นประธานถ้าทำหน้าที่กรรมก็เป็น me you ก็เป็น you เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ you ทำหน้าที่ประธานนี่ตัว y ตัวใหญ่เลยนะครับนะ ถ้าเขียนให้ถูกจริงๆก็คือ you ตัว y ตัวใหญ่เลยนะครับทำหน้าที่ประธาน he ก็เป็น h ตัวใหญ่นะครับทำหน้าที่ประธาน she ก็ s ตัวใหญ่ it ก็ i ตัวใหญ่นะครับทำหน้าที่ประธาน we ก็ w ตัวใหญ่นะครับ you you ที่เขาเขียนสองครั้งนี่เพราะ you เป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์นะครับ นักเรียนชั้นม .สี่ คงอยากเข้าใจนะครับนะว่าทำไม you เป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์ คุณครูไม่ลงในรายละเอียดนะครับคงเข้าใจแล้วนะ หรือถ้าไม่เข้าใจก็เขียนคอมเมนต์ถามก็มาใต้คลิปได้นะครับ I เปลี่ยนเป็น me นะครับ เป็นกรรม you ก็เป็น you เหมือนเดิม he เป็น him นะครับ she เป็น her นะครับ it ก็เป็น it เหมือนเดิม we นะครับเป็น us นะครับ you ก็เป็น you เหมือนเดิม แล้วก็ they เป็น them นะครับ Object pronoun นะครับ substitute nouns นั่นก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรม ก็คือคำที่นำมาแทนคำนามนั่นเองนะครับ substitute แปลว่าแทนนะครับ แทนคำนามนั่นเองนะครับ ก็คือ it นะครับ ถือว่าเป็นคำนามนะ แต่คำนามทำหน้าที่ประธานนะครับ ก็เลยเอาคำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรมมาแทนคำนามนั่นเอง เช่น ฉันตีแมวอ๋อฉันตีแมวไม่ดีไม่ดี ฉันให้อาหารแมว อ่า สวยกว่าแหมคุณครูก็ยกตัวอย่างเนี่ยถูกใจเลย ฉันให้อาหารแมว พอประโยคที่สองเราไม่พูดซ้ำแล้วนะครับว่าฉันให้อาหารแมวอ่าครั้งที่สองเราจะเขียนว่าฉันให้อาหารมันครั้งที่สองอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นแมวเราก็จะแทนค่าว่า it เป็นต้นนะครับ เช่นประโยคนะครับอ่าตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ we use them after a verb เราจะใช้นะครับคำ them ในที่ก็คือคำที่ทำหน้าที่กรรมเหล่านั้นนะครับ วางไว้หลังคำกริยานะครับ หรือวางไว้หลังคำบุพบทนะครับ นั่นก็คือประโยค I enjoy swimming นะครับ ฉันชอบในการว่ายน้ำ I enjoy it นะครับ swimming ก็คือ it นั่นเองนะครับส่วนข้อที่สอง I don't mind going out with my parents นะครับ ฉันไม่รังเกียจในการที่ออกไปข้างนอกกับครอบครัวนะครับเออกับคุณพ่อคุณแม่ของฉันนะครับ ก็มาเปลี่ยน parent นะครับเป็น them นะครับ ก็เป็นประโยค I don't mind going out with them them ในที่นี้ก็คือ my parent นั่นเองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของฉัน ก็แทนค่าด้วยคำว่า them อย่าลืมนะครับคุณครูพูดเสมอนะครับว่าคำที่ทำหน้าที่ประธานนะครับนะมีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นนะครับอยู่ซ้ำสองครั้งนะครับถือว่านับเป็นตัวเดียว ดังนั้น my parent นะครับเติม s ก็คือ they นั่นเองนะครับนะนะครับ a dog นะครับก็คือ it นั่นเองนะครับสมศรีก็คือ she นะครับนะสมชายก็คือ he นะครับประมาณนี้นะครับนะนั้น my parent ก็เป็น they they เมื่อเปลี่ยนเป็นกรรมก็ them นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับนักเรียนคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับนะคุณครูจะอธิบายให้ละเอียดแบบนี้นะครับละเอียดพอประมาณนะครับนะไม่ถือว่าละเอียดมากเพราะเราเรียนม .สี่ แล้วนะครับ Complete the sentence นะครับทำประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct object pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่กรรมนะครับนะนั่นก็คือนะครับ Graham นะครับ is our neighbor นะครับ Graham เป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับดังนั้น we live near อะไรครับผม Graham Graham เป็นผู้ชายนะครับเป็นชื่อคนนะครับนะเป็นเพื่อนบ้านของพวกเราดังนั้นเราอาศัยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อะไรครับเกรแฮมเมื่อกี้คุณครูบอกว่าเกรแฮมถ้าแทนประธานก็คือ he นั่นเองเมื่อประธานเป็น he นะครับกรรมก็เป็น him ครับตรงนี้เปลี่ยนเป็น him ครับเห็นไหมครับเข้าใจไหมถ้าคุณครูสอนแบบนี้นะครับเกรแฮมเทียบกับประธานทั้งเจ็ดตัวก็คือ he นะครับเมื่อประธานคือ he กริยาก็ต้องเป็น him ครับเอ้ยไม่ใช่กริยาโทษทีครับกรรมนะครับนะครับเกรแฮมเป็นเพื่อนบ้านของเราดังนั้นเราก็เลยอาศัยอยู่ใกล้กับเขานะครับ H I M him เขาผู้ชายคนนั้นข้อที่สองครับ where are my keys นะครับเป็นเติม s นะครับต้องดูให้ละเอียดนะกุญแจของฉันหลายๆดอกนั้นอยู่ที่ไหนนะครับถ้าแปลละเอียดแต่แปลเป็นไทยก็คือกุญแจฉันอยู่ไหนนั่นเอง Louis นะครับ has got Louis คือชื่อคนนะครับ has got ก็คือไปเจอกุญแจเหล่านั้นแล้วดังนั้นกุญแจนะครับนะเป็นสิ่งของแล้วก็เติม s แทนประธานทั้งเจ็ดก็คือ I V U they แทนตัวไหนครับนักเรียนก็คือแทนคำว่า they ดังนั้นถ้าเป็นกรรมก็ them สิครับตรงนี้ตอบ T H E M นะครับ them เข้าใจนะครับคุณครูสอนแบบนี้ข้อที่สามนะครับ Is Kathy that girl with long red hair? No, that's not that is not ตรงนี้นะครับ Is Kathy that girl with long แปลว่านะครับ แคทตี้ นะครับ แคทตี้นี่คือคนที่คนที่ถามเนี่ยเขารู้จัก ว่าแคทตี้ that girl นะครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ คนที่ with long red hair นะครับ คนที่มีผมสีแดงยาวๆนั่นน่ะ อ่าเป็นแคทตี้หรือเปล่าโทษทีครับนะไม่ใช่ไม่ใช่รู้จักแคทตี้ โทษทีครับ คือไม่แน่ใจแล้วก็ไปถามถามเพื่อนก็ได้นะครับว่า that girl นะครับ ผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่มีผมสีแดงยาวๆนั่นน่ะ เป็นแคทตี้หรือไม่นะครับ เพื่อนก็เลยตอบว่า no that is นะครับ เมื่อ no ก็คือไม่ใช่นะครับ that is not not อะไรครับ แคทตี้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็คือถ้าเทียบประธานก็คือ she ดังนั้นตัวที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ก็คือ her นะครับ h e r ตรงนี้ตอบ her โอเคไหมครับถ้าอธิบายแบบนี้คงเข้าใจดีขึ้นนะครับ ข้อสี่ครับ where is my comb นะครับ หวีของฉันอยู่ที่ไหน The baby has got the baby ก็คือเด็กนะครับ เอาไปเล่นอยู่ เด็กเด็กเอาไปถืออยู่นะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้แทนอะไรครับ ให้แทนคำว่าหวีนะครับ หวีอยู่ที่ไหน เด็กๆถือถืออะไรครับ ก็ถือมันนะครับ it นะครับ it นะครับนะ ข้อที่ห้าครับผม I am sure Solly like ฉันมั่นใจเลยนะว่า Solly นั้นชอบชอบใครนะครับ เราก็ต้องมาดูประโยคข้างหลังก่อน นะครับนะตรงนี้ยังตอบไม่ได้ก่อน ต้องมาแปลประโยคข้างหลัง she she คือใครครับ she คือ Solly นะครับ call แปลว่าโทรศัพท์นะครับ my mobile phone every day ก็คือโทรเข้ามาหาเครื่องฉัน ก็คือโทรมาหาฉันในโทรศัพท์มือถือฉันทุกวันเลย ดังนั้นในเมื่อซอรี่โทรมาหาฉัน โทรมาหาโทรศัพท์ฉันทุกวันเขาชอบใครนะครับ ก็ชอบฉัน ชอบฉันนี่ชอบใครครับ ชอบ me นะครับ M E me ไม่ใช่ I นะครับ ต้อง me เพราะ I ทำหน้าที่ประธาน ข้อที่หกครับ Mom Dad นะครับ คุณแม่คุณพ่อ There is a letter for นี่คือจดหมายสำหรับ สำหรับใครล่ะครับ จุดจุดจุด from my teacher จากคุณครูของฉัน เราคุยกับพ่อแม่นะครับ บอกว่าแม่พ่อนี่คือจดหมายสำหรับจุดจุดจุดจากคุณครูของฉัน ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราพูด เราพูดอ่าเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะครับนะ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ บอกว่าพ่อแม่นี่คือจดหมายจากคุณครูมาให้ มาให้ใครครับตรงนี้ ตรงนี้คิดให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่และพ่อสองคนตรงนี้ for them ไม่ใช่นะครับ ถ้า for them นี่เอ่ยถึงบุคคลที่สามนะครับนะ แต่นี่พูดกันตัวต่อตัว กับพ่อแม่ไม่ใช่ตัวตัวนะครับ คือพ่อแม่สองท่านเราคนเดียว ก็คือพูดกันซึ่งหน้าเอาไว้ว่าอย่างนี้แหมใช้ภาษาไทยยากเหลือเกิน ก็ต้องใช้ว่า you นะครับนะ Mom Dad that's a letter for you from my teacher ตรงนี้ก็น่าคิดนะครับนะ คุณพ่อครับคุณแม่ครับ นี่คือจดหมายจากคุณครูมาถึงท่านนะครับ for you อาจจะเป็นจดหมายบอกเกรดก็ได้นะครับนะ ไม่ใช่ว่าจดหมายอย่างอื่น <laughs> นะครับเอาว่าจบหน้า สี่สิบเจ็ด ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.